สวัสดีทุกคนนะคะ เรากิน ผลไม้ก่อน หิว
วาว่ามาแล้วค่ะ
อืม
อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ ว่าถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ วันนี้อยากจะมาพูดอะไรหน่อยนะคะ ทุกคนก็ ไลฟ์ที่แล้วหนูไปเร็วพี่ไม่ได้ลาเลยหนูขอโทษ วันนี้นี่แหละ วันนี้หนูได้มาพูดคุยกับพี่ๆทุกคน ก็ สวัสดีทุกคนก่อนนะคะ สวัสดี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ถึงบ้านกันหรือยังเอ่ยกินข้าวกันหรือยังคะหนูก็ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ พอดีนี่เลยเพิ่งซื้อข้าวมาเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคนแต่ว่าหนูอยากจะกินหลังไลฟ์ก็เลยแบบว่าอยากจะมาไลฟ์ก่อน ว่า เล่นละครเวทีเนี่ยเอาตัวรอดคนดูโหวตให้ไม่รอดต้องตุย <laughs> เหนื่อยไหมสี่รอบใช่ไหม ใช่ ก็ วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ รอบสุดท้ายแล้ว stage จบไปแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่รอบงานกาลาด้วยก็ เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่ ว่ารู้สึกแบบว่า เดี๋ยวบอกว่ารู้สึกยังไงบ้างเนาะอย่างแรกเลยหนูก็อยากจะขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะที่แบบว่า ให้โอกาสหนูได้หนูได้มาติด Original Stage นะคะใช่เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลยเพราะว่ามีตั้งสิบหกเพลงนะคะขอบคุณพี่พี่โปรดิวเซอร์นะคะที่แบบว่ามาช่วยแต่งเพลงแล้วก็คุณครูนะคะที่มาออกแบบท่าเต้นคุณครูทั้งหลายนะคะแล้วก็ ครูบางคนก็คือแบบน่ารักมากแบบ หลายน่ารักทุกคนเลยแต่แบบว่าครูบางคน เหมือน ก็ติดงานแต่แบบคนที่แบบว่าอย่างเช่นครูที่ว่างอย่างเงี้ยค่ะก็มาช่วยตั้งแต่ เมื่อวานจนถึงวันนี้ก็คือมาตั้งแต่เช้ามาช่วย เอ่อมาช่วยดูบล็อกให้แบบว่าภาพรวมเป็นยังไง เอ็ม ซี เป็นยังไงบ้างมีอะไรที่แบบว่า ช่วยปรับแก้ไหมอะไรยังไง ก็ขอบคุณคุณครูมากๆเลยค่ะ นะคะขอบคุณ สำหรับคุณครูที่ คอย อะไรนะบอกในสิ่งที่ผิดพลาดแล้วให้เราได้แก้ไขถึงแม้ว่า เอ่อที่ผ่านมาทั้งหมดมันอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยด้วยแต่ด้วยด้วยนะคะแต่ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า member ทุกคนเนี่ยแบบเต็มที่กันทุกรอบจริงๆเพราะว่าที่เป็นหนึ่งใน เป็น member หนึ่งใน Original Stage ครั้งนี้ไม่ว่าจะซ้อมจะอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าก็เห็นโดยตลอดว่าทุกคนอะทุ่มเทให้กับ Original Stage มากๆเลย ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยเนาะใช่ที่แบบว่า เอ่อทุ่มเทให้กับตรงนี้ จริงๆแล้วก็ ยังไงตั้งใจกันมากๆแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็แก้ไขอะไรกันแบบนี้ก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมๆกับได้ร่วมกับพี่ทั้งพี่รุ่นสามแล้วก็รุ่นสี่ด้วยแล้วก็มีรุ่นห้าด้วยเนาะอะไรแบบนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะขอบคุณ ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะขอบคุณตัวเองที่ตั้งใจตั้งแต่วันแรกตั้งใจตั้งแต่ที่พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยติดอันนี้แล้วแล้วเริ่มมีการซ้อมก็ขอบคุณที่ตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้แล้วก็ทำให้ประสบผลสำเร็จ จนงานก็ได้ผ่านอย่างราบรื่น ใช่แล้วก็ ขอบคุณคุณแม่นะคะ <laughs> คุณแม่แบบว่าคุณแม่หนูเองนะคะแบบว่าน่ารักมากๆเลยแบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้หนูตลอดเลยนะคะทุกคนแบบอย่างเช่นเวลามี เอ่อ stage อย่างงี้ใช่ไหมก็ผู้ปกครองมาดูได้คุณแม่ก็มาดูด้วยอย่างเช่นคุณแม่มาดูอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นการให้กำลังใจ อีกด้วยนะคะที่แบบว่าอ่าคุณแม่มาดูมาให้กำลังใจหนูก็แบบว่าดีใจแล้วก็คุณแม่น่ารักมากๆเลยอย่างที่ทุกคนบอกว่าเออมี food support ตลอดคือ พอบอกว่าอยากกินอะไรถ้าอยาก กินผลไม้อันไหนอยากทานอะไรคุณแม่ก็จะหามาให้ตลอดก็จะแบบว่าได้เดี๋ยวแม่หามาให้เดี๋ยวเย็นนี้พักตอนไหนเดี๋ยวแม่ซื้อเข้าไปให้นะอะไรแบบนี้คือ แบบ คอย support ในเรื่องถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะไม่สามารถช่วยเราได้แต่แบบว่าคุณแม่ก็แบบเหมือนอยากจะช่วยแบบว่าในทุกๆด้านก็เลยแบบว่า support ในเรื่องอาหารการกินแล้วกันเพราะว่ารู้ว่าแบบ member เหนื่อยกัน ใช่แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนพี่ๆชิวาวาแลนด์นะคะบ้านชิวาวาแลนด์คือขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่าสำหรับใครบางคนอาจจะไม่ได้มาเพราะว่าติดปัญหาอะไรนะคะก็เออไม่เป็นไรหนูเข้าใจนะคะหรือว่าบางคนอาจจะแบบดูผ่านทาง I am แอป I am นะคะก็แค่นั้นหนูก็ดีใจหรือว่าส่งกำลังใจมาหนูก็แบบดีใจมากแล้วค่ะทุกคนแล้วก็วันนี้มาดูกันบางคนก็คือแบบว่าเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาคือขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ เอาอย่างนี้ถ้าหนูตั้งใจซ้อมมาแล้วไม่มีคนมาดูมันก็จะไม่สมบูรณ์นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่แบบว่ามาช่วยทำให้ งานนี้นะคะสมบูรณ์ ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีหนูนะคะใช่ขอบคุณมากๆเลยที่ support กันตลอดเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เฮ้ย พี่ไม่ได้ไปอ่ะพี่ติดเกาะดูได้แค่ออนไลน์ใช่แบบบางคนก็มีธุระหนูเข้าใจขอบคุณแต่แค่แบบส่งกำลังใจมาหนูก็แบบดีใจมากแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่สไตลิสต์ด้วยเนาะอ่ะใช่ที่แบบว่าช่วยทำชุดสวยๆออกมานะคะแล้วก็ได้ให้ให้ member เนี่ยมีส่วนร่วมด้วยแบบว่าชุดประมาณไหนอยากได้แนวไหนอะไรประมาณยังไงก็เราสามารถพูดได้ก็ขอบคุณมากเลยที่แบบว่าช่วยเราฟังเราก็แบบเอาไปทำแล้วก็แบบออกแบบมาให้แบบสวยที่สุดแล้วก็ให้พวกเรามาใส่นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ๆทีมงานด้วยเนาะที่แบบว่าอยู่ที่งานในวันนี้ทำกันเต็มคือทุกคนทำกันเต็มที่ที่สุดเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกไปกับเอ่อโชว์ของพวกเรานะคะ ว่าชอบชุดไหนสุดว่าว่าชอบทุกชุดเลยว่าว่าชอบทุกชุดเลยว่าว่าชอบชุดแรกก็น่ารักชุดสีน้ำเงินก็น่ารักเพราะว่าชุดน้ำเงินก็ออกแนวแบบน่ารักน่ารักหน่อยหนูแบบว่าหนูเห็นแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นชุดนักเรียนของบาร์บี้แบบว่าหนูเห็นแล้วแบบใช่เลยมันใช่เลยค่ะทุกคนแล้วก็ชุดลายทหารเป็นอะไรที่แบบว่าชุดด้านในเนี่ยก็จะแบบว่าเซ็กซี่หน่อยมันก็จะสวยมากๆแล้วแต่ละคนอะ เอ่อการออกแบบก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็น้องก็จะมีแบบว่าเสื้อคลุมด้วยเนาะถ้าแบบบางคนก็อาจจะเห็นด้วยนะคะว่าแบบว่าไอ้เสื้อคลุมมีหลายแบบนะคะจะมีซิปเปิดตรงแขนด้วยเสื้อครอปด้วยนะคะใช่แบบออกมาได้แบบสุดยอดมากๆเพราะว่าพี่เขาทำออกมาให้ oversize หนูก็รู้สึกชอบมากๆเลยแล้วก็เพลงไม่อยากนอนได้ถอดด้วยก็กลายเป็นว่าเอ่อ Is Lie แล้วก็ Whisper นะคะเราได้ใส่ชุดแบบเท่ๆไปละอะแต่พอไม่อยากนอนเราก็แบบถอดชุดหน่อยให้เห็นชุดด้านในหน่อย ต่อไปชุด unit นะคะว่าชอบ unit ว่าชอบชุดบัวลอยไข่หวานมากๆเลยตอนแรกว่าว่าก็เออได้ fitting ชุดพอบอกอะไรยังไงพี่เขาก็ช่วยแก้ให้อย่างเงี้ยหนูก็แบบดีใจใช่แบบ เรื่องกางเกงอะไรแล้วก็ตอนแรกงานกาล่านะคะเรายังไม่ได้มี glitter เนาะทุกคนในตอนที่แบบว่าโดยไม่ต้องเติมน้ำตาลตอนแรกไม่มี glitter แต่ว่าใน stage เนี่ยเรามี glitter นะคะทุกคนแล้วก็เห็นกันหรือเปล่าเห็นกันหรือเปล่าคะทุกคนแล้วก็ตอนแรกเป็นแบบว่าเป็นจะเป็นผงเล็กๆแต่ทีนี้ เออคุณครูบอกว่าในไลน์อ่ะมันไม่เห็นเลยต้องเอาแบบ glitter ที่มันใหญ่ๆวันที่สองแล้วก็เลยจัดไปเลยค่ะกำใหญ่ๆ ไว้เจอกัน วี พี นะคะได้เลยค่ะ รุ่นพี่ต้องเป็นเพลงบัวลอยเจ้าเพื่อนยากเลยเจ้าเพื่อนเยอะ พี่ชอบบัวลอยไข่หวานกับไม่อยากนอนเลือดปังมากโอ้ย ว่าก็ชอบเหมือนกันแล้วก็ชุดสีแดงเนี่ยก็จะออกแนวโจะโจะหน่อยอ่า ก็ชุดหลายสไตล์ไปเลยนะคะก็ สนุกว่าว่าก็สนุกมากๆเลยแล้วว่าก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับบัวว่าด้วยนะคะ <laughs> หนูตั้งแต่หนูเพิ่งกลับมาใช่ไหมคะทุกคนแล้วหนูแบบหนูเจ็บเท้ามากเพราะแบบใส่ส้นสูงทั้งวันเลยแล้วก็แต่ว่าเมื่อกี้หนูได้หลับหนึ่งงีบเพราะว่าคุณแม่ขับมาที่บ้านเสร็จปุ๊บแบบขับไปซื้อข้าวไปซื้ออะไรแบบเนี้ยหนูก็หลับทุกคนเชื่อไหมว่าหนูหลับแบบ หลับไม่ตื่น ไม่ใช่ <laughs> แบบตอนตอนที่คุณแม่ไม่ได้ปลุกอะค่ะทุกคนก็คือหนูไม่ตื่นเลยปกติหนูจะแบบว่ามีแบบลุกสะดุ้งขึ้นมาบ้างก่อนถึงบ้านแต่ หนูหลับไม่รู้เรื่องเลยคุณแม่ขับไปไหนไม่รู้เรื่องเลยค่ะแบบหลับ แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งตื่นขึ้นมาเลยค่ะทุกคน มีมาไม่รู้ เนอเนอเนอพูดดีๆนะมันแปลกๆนะฟังแล้วใช่หลับไม่ตื่นแปลกๆแล้ว ใช่แต่ว่า พอแบบว่าพอพูดถึงเพลงไกลไม่ไกลแบบทุกคนรู้สึกว่า พี่ครูพอพี่พูดพูดแบบเขาพูดคือแบบแบบวันนี้ มันแบบว่าตื้นตันใจจริงๆเอ้ยหนูพูดหนูก็จะร้องไห้ โอ้ไม่ลองแล้วไม่ลองแล้วเดี๋ยวไม่สวยค่ะทุกคน คือ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันทำให้พอพี่ฮูพูดใช่ไหมมันก็ทำให้หนูรู้สึกแบบ ได้ย้อน กลับไปว่าเราอะตั้งใจซ้อมกับสิ่งนี้มากๆเลยนะแล้วก็เออ stage มันก็ใกล้จบแล้วก็ ดีใจ ดีใจใช่ โอ้ย คือแค่พูดน้ำตาก็จะไหลแล้วแต่มัน คือแบบเฮ้ยทุกคน จะไอแบบเป็นอะไรที่แบบ ตั้งใจมากๆแบบทุ่มเทเวลามาให้กับ Original Stage เลยใช่แบบว่าเราซ้อมกันแบบอย่างหนักมากๆก็ หนูก็อยากให้แบบ stage เนี้ยมันออกมาดีที่สุด โอ้ย โอ้ยหนูไม่อยากร้องเลยอะแต่แบบพูดแล้วหนูก็ร้องอะ ใช่หนูก็แค่แบบว่าหนูอยากให้ออกมาดีที่สุดเพราะแบบ member แบบตั้งใจซ้อมกันมา คือซ้อมกันตั้งแต่สิบโมงถึงห้าทุ่มอะทุกคนคิดดูสิ แล้วมันก็แบบอยากให้มันออกมาดีที่สุดใช่ไหมหนูก็แบบมีความกังวลด้วยว่าแบบ ว่าแบบมันจะออกมาดีหรือเปล่าแต่แบบเนี่ยที่รู้ว่าเออหนู ดีใจที่ได้มา แสดงให้ทุกคน เฮ้ยหายร้องแหละ นั่นแหละ ก็เลยอยากจะบอกว่า มีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะหนูก็สนุกมากหนูก็อยากให้แบบทุกคนสนุกไปกับหนูอยากให้แบบกำลังอยากให้แบบสิ่งที่ว่าว่าทำอ่ะมันส่งถึงไปทุกคน หนูไม่รู้นะว่าถึงไหมแต่แค่หนูอยากให้ทุกคนรู้ว่าเออหนู ดีใจ แบบเป็นอะไรที่หนูดีใจมากทุกคนเพราะว่าหนูแบบว่าถ้าทุกคน เอ่อทุกคนอาจจะยังไม่ได้เคยอาจจะเคยเห็นบรรยากาศตอนซ้อมอยู่เนอะใช่เพราะว่าการซ้อมครั้งเนี้ยมันซ้อมหนักก็จริงแต่ว่าหนูไม่เคยที่แบบว่าเออ มันเป็นการซ้อมที่ ใช่หนูได้ปลดปล่อยแล้วค่ะทุกคนเพราะปกติอะหนูไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะหนู ปกติหนูถามว่าหนูพูดเยอะไหมหนูพูดเยอะแต่หนูไม่เคยขนาดที่แบบว่าเป็นแบบนี้มาก่อนเลย อย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่ภูก็พูดว่าเออว่าว่า เพราะว่าแบบดีดเพราะว่าอะไรแบบนี้เพราะว่าแบบมันเริ่มแบบพอเราอยู่ด้วยกันนานๆนะคะมันก็ทำให้แบบความสนิทอ่ะมันมีมากขึ้นมันทำให้แบบว่าระยะห่างอ่ะมันน้อยลง มันทำให้เรา แบบ แล้วขอบคุณจริงๆที่ยอมรับในตัวหนูได้คือ หนูเป็นยังไงพี่เขาก็แบบว่าโอเคกับสิ่งที่หนูเป็น <laughs> ก็สนุกมากๆเลยขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน ขอบคุณพี่สตีเว่นนะคะขอบคุณนะคะไม่ว่าเก่งมากอุ้ยสวัสดีค่ะพี่สาวน้อย เก่งมากเหมือนกัน ก็รุ่นห้าก็เก่งเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆเก่งมากและเป็นอะไรที่ต้องใช้ memory เยอะมากแบบความจำแบบ ต้องใช้เยอะมากเลยค่ะทุกคนแบบแต่ละเพลงบอกเยอะมากท่าเยอะมาก ชอบเสียงน้องมากขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน หนูก็ จะพยายามพัฒนาต่อไปในเรื่องเต้นด้วยแล้วก็เรื่องร้องด้วยนะคะแรกๆหนูอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้แบบมาร้องเพลงอะไรแบบนี้ให้ทุกคนฟังสักเท่าไหร่เพราะแบบแรกๆหนูไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการร้องเพลงอะไรแบบนี้หนูก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ร้อง เสร็จแล้วแต่ว่าหลังๆมาเนี้ยหนูเริ่มเริ่มที่จะแบบว่ารักการร้องมากขึ้นแล้วก็อยากจะ พัฒนาตรงนี้ให้มากขึ้นหนูก็จะพัฒนาเรื่องการร้องให้มากขึ้นเลยนะคะทุกคนก็อยากให้คอยดูกัน เติบโตของวัดแบบไว้นะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนทำได้ดีแล้ว stage สนุกมากขอบคุณค่ะ โอเคมันสู้ชีวิตกันสุดๆเก่งมากเลยทุกคน <laughs> โตขึ้นเยอะเลยเก่งๆเก่งๆขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ เรามีความสามารถเขาก็เห็น ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ก็ ไปกันต่อนะคะวันที่ยี่สิบห้านะคะทุกคนวันที่ยี่สิบห้านะคะก็จะเป็นงานของพี่สัจจังนะคะแล้วเราก็มีแบบว่าเป็นปาร์ตี้ด้วยน้องงานคริสต์มาสนะคะทุกคนก็มากันเยอะๆนะแบบว่ามาจับฉลากอะไรแบบนี้กันนะคะแล้วก็ วันเอ่อวันที่สิบเก้านะคะจะเป็น stage บี ทรี เนาะตอนนี้ขายออกหมดแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะเย้ เมื่อไหร่จะ บี ทรี ทุกคนอย่าเพิ่งสิขอให้หนูได้ซ้อมก่อนคือช่วงนี้ซ้อมแต่ original เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงมาซ้อม บี ทรี ต่อค่ะทุกคน <laughs> บอกได้เลยว่า มารอบนี้ก็ไม่ธรรมดาอะ พูดได้แค่ทีว่ามีอะไรพิเศษด้วยนะคะก็อยากให้มาแต่ว่าบัตรขายหมดแล้วก็ดีใจมากๆเลยขอบคุณนะคะ เจอหน้าวาว่าก็คุ้มแล้วครับโอ้ยพี่ชาย <laughs> ได้เลยไว้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะเจอกันเจอกันจ้ายี่สิบห้านี้ลางานละได้เลยค่ะโอเคค่ะว่ากับเนเน่แล้วก็เอมมี่เจอกันด้วยใช่ไหมเอ่อวาว่ากับเนเน่เอมมี่วาว่ากับเนเน่เอมมี่ วาว่ากับเนเน่วันที่ยี่สิบห้าได้เจอกันแน่นอนค่ะวันที่ยี่สิบห้านี้จะเป็น member ทุกคนมารวมตัวกันหมดเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะเจอแต่เจอก็จะเจอแต่ว่าเอ่อ member ที่อยู่ติดอยู่ทีม บี ทรี นะคะ บี ทรี ว่าว่าอยากขึ้น unit ไหนที่จริงว่าว่าอยากแบบว่าอยากขึ้นหลาย unit มากๆเลยค่ะแบบว่าอยากได้ขึ้นทุก unit เลยไม่ใช่ว่าแบบรอบนึงขึ้นทุก unit นะคะแต่ว่าหมายถึงว่าแบบว่าแต่ละรอบเราก็สลับกันไปเนอะว่าเดี๋ยวรอบนี้เราขึ้น unit นี้นะรอบนี้ขึ้น unit นี้อะไรแบบนี้ สู้ชีวิตกันต่อสู้ๆนะเด็ก <laughs> ได้เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่จริงพรุ่งนี้หนูต้องมีสอบต่อสอบภาษาญี่ปุ่นสอบไม่ใช่สอบเก็บคะแนนด้วยนะคะสอบกลางภาคค่ะทุกคนตอนแรกหนูก็แบบหนูเครียดมากเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกวันนี้คือหนูซ้อมแบบ ซ้อมแบบหนูไม่ได้อยู่กับโซเชียลไม่ได้อยู่อะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าหนูพอหนูตื่นมาหนูไปซ้อมพอหนูซ้อมเสร็จหนูกลับมานอนมันอยู่แบบนี้แล้วพอรู้ว่าจันต้องสอบแล้วหนูก็เลยเครียดว่าแล้วหนูจะเอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือ ตอนแรกหนูก็เครียดว่า แล้วฉันจะเอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือล่ะ แกเวลานอนฉันก็จะไม่มีแล้วนะ <laughs> อะไรแบบนี้ตอนแรกก็แบบนี้แต่หนูว่าไม่เป็นไร ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเอา Original Stage ให้ได้ก่อน ก็เลยตัดปัญหาทุกอย่างแล้วมุ่งไปที่ Original Stage ใช่ หนูใกล้นอนย่างนะยิ่งคืนแล้วนะได้เลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะก็ไว้เจอกันวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้านะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่านอนดึกนะทุกคนก็อย่านอนดึกนะคะแต่อย่าลืมแบบว่าใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวก็ทานกันด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ถึงบ้านก็กลับบ้านปลอดภัยนะคะนอนหลับฝันดี good night นะคะคืนนี้ก็อย่าลืมฝันถึงหนูด้วยนะหรือว่าฝันถึงพวกเราด้วย Original Stage นะคะ ไม่เครียดสิสู้ๆขอบคุณค่ะพักผ่อนครับทุกคนพักผ่อนเหมือนกันนะวันนี้แบบว่าแต่เช้าเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณพี่สตีเวนนะคะโอ้ยมันตัดไปแล้วบ๊ายบาย
พี่ธเนศด้วย
พี่ธเนศด้วยใช่ไหมคะขอบคุณนะคะพี่ธเนศพอดีเที่ยงคืนแล้วมันตัดรอบค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้